อิสยาห์บทที่ 36 เซนนาเคอริบข่มขู่เยรูซาเล็ม ต่อมาในปีที่ 14 ของรัชกาลกษัตริย์เฮเซคียา เซนนาเคอริบพระราชาของอัสซีเรีย ยกขึ้นมาต่อสู้เมืองมีป้อมทั้งหมดของยูดาห์และยึดไว้ได้ แล้วพระราชาของอัสซีเรีย ทรงใช้รับชาเค จากเมืองลาคิชมาเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาที่กรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับกองทัพใหญ่ และท่านมายืนอยู่ตรงรางระบายน้ำของสระบนที่ถนนลานซักฟอก เอลียาคิมบุตรฮินคียาผู้บัญชาการราชสำนักก็ออกมาหาท่านพร้อมกับเชบนาราชเลขาและโยอาบุตรชายอาสาบเจ้ากรมสารบัญแล้วรับชาเคพูดกับพวกเขาว่าจงบอกเฮเซคียาว่าพระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่าเจ้ามั่นใจเช่นนี้เพราะวางใจในสิ่งใด เจ้าคิดว่าลำพังถ้อยคำจากปากก็เป็นยุทธศาสตร์และแสนยานุภาพในสงครามได้หรือบัดนี้เจ้ามั่นใจในตัวใครเจ้าจึงได้กบฏต่อเราดูสิเวลานี้เจ้าพึ่งอียิปต์ซึ่งเป็นไม้เท้าอ้อช้ำคนที่ใช้ไม้เท้านี้ยันตัวก็จะถูกตำมือฟาโรห์พระราชาอียิปต์ก็จะเป็นเช่นนี้ต่อทุกคนที่พึ่งในตัวเขา แต่ถ้าเจ้าจะบอกเราว่าพวกเรามั่นใจในพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ก็ปูชนียสถานสูงและแท่นบูชาของพระองค์ไม่ใช่หรือที่เฮเซคียารื้อทิ้ง และเขากล่าวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มว่าท่านทั้งหลายจงนมัสการหน้าแท่นบูชานี้บัดนี้จงมาตกลงกับพระราชาอัสซีเรียเจ้านายของข้าและข้าจะให้ม้า 2,000 ตัวแก่เจ้าถ้าหากฝ่ายเจ้าหาคนที่จะขี่ม้าเหล่านั้นได้ แล้วเจ้าจะขับไล่นายกองที่เล็กที่สุดสักคนหนึ่งในพวกข้าราชการของเจ้านายข้าได้อย่างไร และยังมั่นใจในอียิปต์สำหรับรถรบและพลม้าได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นข้ามาต่อสู้เพื่อทำลายแผ่นดินนี้โดยปราศจากพระยาเวห์หรือพระยาเวห์ตรัสกับข้าว่าจงขึ้นไปต่อสู้กับแผ่นดินนี้และทำลายเสีย แล้วเอลียาคิมเชบนาแล้วโยอาเรียนรับชะเคว่าขอกรุณาพูดกับผู้รับใช้ของท่านเป็นภาษาอาราเมกเถิด เพราะเราเข้าใจภาษานั้นโปรดอย่าพูดกับเราเป็นภาษายูดาห์ให้ประชาชนที่อยู่บนกำแพงได้ยินเลย แต่รับชะเคว่าเจ้านายของข้าใช้ข้ามาพูดถ้อยคำเหล่านี้กับเจ้านายของเจ้าและกับเจ้าเท่านั้นโดยไม่ให้พูดกับพวกนั่งอยู่บนกำแพงคือพวกที่ต้องกินขี้และกินเยี่ยวของเขาพร้อมกับพวกเจ้าเช่นนั้นหรือ แล้วรับชะเคยืนขึ้นและร้องตะโกนเสียงดังเป็นภาษายูดาห์ว่าจงฟังคำของพระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรียพระราชาตรัสดังนี้ว่าอย่าให้เฮเซคียาหลอกลวงพวกเจ้าเพราะเขาไม่สามารถช่วยกู้พวกเจ้า และอย่าให้เฮเซคียาทำให้เจ้าพึ่งในพระยาเวห์โดยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้เราแน่นอนพระยาเวห์จะไม่ทรงมอบเมืองนี้ไว้ในมือของพระราชาอัสซีเรีย อย่าฟังเฮเซคียาเพราะพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่า จงยอมสงบศึกกับเราและออกมาหาเราแล้วแต่ละคนจะได้กินจากเถาองุ่นของตนทั้งได้กินจากต้นมะเดื่อของตน และแต่ละคนจะได้ดื่มน้ำจากที่เก็บน้ำของตนจนกว่าเราจะมาและจะนำเจ้าทั้งหลายไปยังแผ่นดินที่เหมือนแผ่นดินของเจ้าเอง คือแผ่นดินที่มีข้าวและเหล้าองุ่นแผ่นดินที่มีขนมปังและสวนองุ่น อย่าให้เฮเซคียานำพาพวกเจ้าให้หลงผิดไปโดยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้พวกเรามีพระองค์ไหนของแต่ละประชาชาติที่ช่วยกู้แผ่นดินของตนให้พ้นจากพระหัตถ์ของพระราชาของอัสซีเรียได้หรือพระของเมืองฮามัต และเมืองอาราปัตอยู่ที่ไหน พระของเมืองเสฟารวาอิมอยู่ที่ไหน พวกเขาช่วยกู้สมาเรียจากมือของเราได้หรือพระองค์ไหนในพวกพระทั้งหมดของดินแดนเหล่านี้ที่ช่วยกู้ดินแดนของตนจากมือของเราได้ แล้วพระยาเวห์จะช่วยกู้เยรูซาเล็มจากมือของเราได้หรือ แต่เขาทั้งหลายนิ่งเงียบไม่ตอบเขาสักคำเดียวเพราะพระบัญชาของกษัตริย์มีว่าอย่าตอบโต้เขาแล้วเอลียาคิมบุตรฮินคียาผู้บัญชาการราชสำนัก เชบนาราชเลขาและโยอาบุตรอาสาบเจ้ากรมสารบัญเข้าเฝ้าเฮเซคียาด้วยเสื้อผ้าฉีกขาดและกราบทูลถ้อยคำของรับชาเค อิสยาห์บทที่37เฮเซคียาทรงปรึกษาอิสยาห์ เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาทรงได้ยิน พระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ และทรงเอาผ้ากระสอบคลุมพระองค์แล้วเสด็จเข้าในพระนิเวศของพระยาเวห์ และพระองค์ทรงใช้เอลียาคิมผู้บัญชาการราชสำนัก เชบนาราชเลขาและบรรดาปุโรหิตอาวุโส คลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหาอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะบุตรชายของอามอส เขาทั้งหลายเรียนท่านว่า เฮเซคียาตรัสดังนี้ว่าวันนี้เป็นวันทุกข์ใจ วันที่ถูกว่ากล่าวและวันอดสู เด็กถึงกำหนดคลอดแต่ไม่มีกำลังเบ่งให้คลอดบางทีพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสดับถ้อยคำของรับชาเคผู้ซึ่งพระราชาของอัสซีเรียเจ้านายของเขาส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนและพระองค์จะทรงกำราบบรรดาถ้อยคำซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสดับแล้วเพราะฉะนั้นขอท่านถวายคำอธิษฐานเพื่อพวกที่เหลือของคนเหลืออยู่ เมื่อข้าราชการของกษัตริย์เฮเซคียามาถึงอิสยาห์อิสยาห์ก็บอกเขาทั้งหลายว่าจงทูลเจ้านายของพวกท่านดังนี้พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเพราะถ้อยคำที่เจ้าได้ยินนั้นซึ่งข้าราชการของพระราชาของอัสซีเรียได้กล่าวหยาบช้าต่อเรา นี่แน่ เราจะใส่วิญญาณจิตแบบหนึ่งในตัวเขา เพื่อว่าเขาจะได้ยินข่าวลือ แล้วกลับไปยังแผ่นดินของเขา และเราจะให้เขาล้มลงด้วยดาบในแผ่นดินของเขาเอง รับชาเคกลับไปเพราะเขาได้ยินว่า พระราชาของอัสซีเรียออกจากราคิชแล้ว และพบว่าพระราชาของอัสซีเรียสู้รบที่เมืองลิบนา พระองค์ทรงได้ยินรายงานเกี่ยวกับทีระหคา พระราชาของคุชว่า เขาได้ออกมาสู้รบกับพระองค์แล้ว และเมื่อพระองค์ทรงสดับแล้ว จึงส่งผู้สื่อสารไปเฝ้าเฮเซคียาโดยตรัสว่า พวกเจ้าจงพูดดังนี้กับเฮเซคียาพระราชาของยูดาห์ว่า อย่าให้พระเจ้าของเจ้า ซึ่งเจ้าเชื่อมั่นนั้นหลอกลวงเจ้าว่า เยรูซาเล็มจะไม่ถูกมอบไว้ในมือพระราชาของอัสซีเรีย ดูสิ เจ้าได้ยินแล้วว่า บรรดาพระราชาของอัสซีเรียได้ทำอะไรกับดินแดนทุกแห่ง คือได้ทำลายอย่างสิ้นเชิง แล้วเจ้าจะได้รับการช่วยกู้หรือ พวกพระของประชาชาติทั้งหลายที่บรรพบุรุษของเราได้ทำลายนั้น ช่วยกู้พวกเขาได้หรือ คือโกเซน ฮาราน เลเซฟ และชาวเอเดนที่อยู่เทลอาสา พระราชาของฮามัต พระราชาของอารปัต พระราชาของเมืองเสฟารวาอิม เฮนา และอิฟวาอยู่ที่ไหนแล้ว คำอธิษฐานของเฮเซคียา เฮเซคียาทรงรับจดหมายจากมือผู้สื่อสาร และทรงอ่าน แล้วเฮเซคียาทรงขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ และทรงคลี่จดหมายนั้นออกเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเฮเซคียาทรงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าของอิสราเอล ผู้ประทับเหนือเหล่าเครูบ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบรรดาราชอาณาจักรแห่งแผ่นดินโลก คือพระองค์แต่เพียงองค์เดียว พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าแต่พระยาเวห์ขอเงี่ยพระกรรณสดับ ข้าแต่พระยาเวห์ขอเบิกพระเนตรและทรงมองดู และขอทรงฟังบรรดาถ้อยคำของเซนนาเคอริบ ซึ่งเขาส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ข้าแต่พระยาเวห์เป็นความจริงที่บรรดาพระราชาของอัสซีเรีย ได้ทำให้ประเทศทั้งสิ้นและแผ่นดินของพวกเขานั้นร้างเปล่า และได้เหวี่ยงพระทั้งหลายของเขาเข้าไปในไฟ เพราะพวกนั้นไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นผลงานของมือมนุษย์ที่เป็นไม้และหิน ดังนั้นพวกนั้นจึงถูกทำลายไป บัดนี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของเขา เพื่อราชอาณาจักรทั้งหมดของแผ่นดินโลกจะทราบว่าพระองค์แต่เพียงองค์เดียวทรงเป็นพระยาเวห์ แล้วอิสยาห์บุตรอามอสส่งข่าวถึงเฮเซคียาทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า พระเจ้าได้อธิษฐานต่อเราถึงเรื่องเซนนาเคอริบ พระราชาของอัสซีเรีย ต่อไปนี้เป็นพระวจนะ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสต่อสู้เขาว่า ธิดาพรหมจารีแห่งซิโยนดูถูกเจ้าและเย้ยหยันเจ้าธิดาของเยรูซาเล็มสั่นศีรษะตามหลังใส่เจ้าเจ้าเยาะเย้ยและกล่าวหยาบช้าต่อใครเจ้าขึ้นเสียงของเจ้าต่อผู้ใดและเบิ่งตาของเจ้าอย่างเย่อหยิ่งต่อองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเจ้าเยาะเย้ยองค์เจ้านายโดยพวกคนใช้ของเจ้าและเจ้าพูดว่าด้วยรถรบจำนวนมากของข้าข้าได้ขึ้นยังที่สูงของภูเขาทั้งหลายไปถึงที่ไกลสุดของเลบานอนข้าโค่นต้นสนสีดาสูงที่สุดของมันลง ทั้งต้นสนสามใบที่ดีที่สุดของมัน ข้าเข้าไปถึงยอดสูงสุดของมันไปยังป่าทึบที่สุดของมันข้าขุดบ่อและดื่มน้ำและด้วยฝ่าเท้าของข้า ข้าจะทำให้ธารน้ำทั้งหมดของอียิปต์แห้งไป เจ้าไม่ได้ยินหรือว่าเรากะการไว้นานแล้วเราวางแผนไว้แต่ดึกดำบรรพ์และบัดนี้เราทำให้มันเป็นไปแล้วคือเจ้าทำให้เมืองที่มีป้อมพังลงกลายเป็นกองสิ่งปรักหักพัง ส่วนมือไม้ของชาวเมืองก็หมดเรี่ยวแรง พวกเขาท้อแท้และอับอายและกลายเป็นเหมือนพืชที่ทุ่งนาและเหมือนหญ้าอ่อน เหมือนหญ้าบนยอดหลังคาบ้านถูกเผาเกรียมก่อนที่มันจะโตขึ้นแต่เรารู้จักการที่เจ้านั่งลงกับการที่เจ้าออกไปและเข้ามาและการที่เจ้าเกลี้ยกล่อมต่อเราเพราะเจ้าเกลี้ยกล่อมต่อเราและความจองหองของเจ้ามาเข้าหูเรา ฉะนั้นเราจะเอาของของเราเกี่ยวจมูกเจ้า และเอาบังเหียนของเราใส่ปากเจ้า แล้วเราจะหันเจ้ากลับไปตามทางที่เจ้าเข้ามานั้น และนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านคือปีนี้ท่านจะกินสิ่งที่งอกขึ้นเองและในปีที่สองสิ่งที่ผลิออกจากที่เดิมแล้วในปีที่สามจงหว่านแล้วเกี่ยว และจงทำสวนองุ่นและกินผลของมัน ส่วนพวกรอดตายของคนที่เหลืออยู่แห่งเชื้อวงยูดาห์นั้น จะหยั่งรากลงล่าง และเกิดผลขึ้นบน เพราะว่าคนที่เหลืออยู่จะออกไปจากเยรูซาเล็มและคนที่หนีรอดจะออกมาจากภูเขาซิโยนความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทรงทำการนี้ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับพระราชาของอัสซีเรียดังนี้ว่าเขาจะไม่เข้ามาในนครนี้หรือยิงลูกธนูไปที่นั่นหรือถือโล่เข้ามาข้างหน้านครหรือสร้างเชิงเทินต่อสู้มัน เขามาทางไหนเขาจะต้องกลับไปทางนั้นเขาจะไม่เข้ามาในนครนี้พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แล้วเราจะป้องกันนครนี้ไว้เพื่อช่วยให้รอดเพื่อเห็นแก่เราเองและเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา เซนนาเคอริบพ่ายแพ้และสิ้นพระชน ทูตของพระยาเวห์ออกไปและประหารคนในค่ายของอัสซีเรีย 185,000 คนและถึงเวลาเช้ามืดเมื่อคนตื่นขึ้นดูสิ พวกเหล่านั้นกลายเป็นศพทั้งหมด แล้วเซนนาเคอริบพระราชาของอัสซีเรียก็ยกทัพไปและกลับบ้านแล้วอาศัยอยู่ในกรุงนีนาเว ต่อมาเมื่อพระองค์นมัสการในพระนิเวศของพระนิสโรกเทพเจ้าของพระองค์ อัตรัมเมเลก และชาเรเซอร์พระราชโอรสของพระองค์ก็ประหารพระองค์ด้วยดาบแล้วหนีไปยังแผ่นดินอารารัตและเอสารฮัดโดนพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองแทน อิสยาห์บทที่ 38 เฮเซคียาประชวร เวลานั้น เฮเซคียาประชวรใกล้สิ้นพระชน และผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอามอสเข้ามาเฝ้าพระองค์ และทูลพระองค์ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านเรือนให้เรียบร้อยเพราะเจ้าจะตายจะไม่มีชีวิตอยู่ แล้วเฮเซคียาหันพระพักตร์เข้าข้างฝา และทรงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ขอวิงวอนพระองค์ให้ระลึกว่าข้าพระองค์ได้ดำเนินเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจ ทั้งได้ทำสิ่งดีในสายพระเนตรของพระองค์แล้วเฮเซคียาทรงกันแสงอย่างมาก และพระวจนะของพระยาเวห์ก็มาถึงอิสยาห์ว่าจงไปบอกเฮเซคียาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของดาวิด บรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าเราเห็นน้ำตาของเจ้านี่แน่เราจะเพิ่มชีวิตให้เจ้าอีก15 ปีและเราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากมือพระราชาของอัสซีเรียและจะปกป้องเมืองนี้ไว้ นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับฝ่าพระบาทจากพระยาเวห์ ที่พระยาเวห์จะทรงทำสิ่งนี้ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าดูสิ เราจะทำให้เงาจากดวงอาทิตย์ที่ทอดลงไปเป็นขั้นๆบนนาฬิกาแดดของอาหัสนั้นย้อนกลับขึ้นมา10 ขั้น ดวงอาทิตย์ก็ย้อนกลับมา10 ขั้นบนนาฬิกาแดดตามขั้นที่มันได้ผ่านไปแล้ว บทประพันธ์ของเฮเซคียากษัตริย์ของยูดาห์หลังจากประชวร และทรงมีชีวิตรอดจากการประชวรของพระองค์นั้นมีว่า ข้าพเจ้าว่าเมื่อวันเวลามาถึงวัยฉกรรจ์ ข้าพเจ้าจะต้องจากไปยังประตูแดนคนตาย ข้าพเจ้าถูกตัดขาดจากวันเวลาที่เหลือของชีวิต ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะไม่เห็นพระยาเวห์ คือไม่เห็นพระยาเวห์ในแผ่นดินของคนเป็น ข้าพเจ้าจะไม่ได้มองดูมนุษย์อีกหรืออยู่กับผู้อาศัยในที่ไม่ยั่งยืน ที่อยู่ของข้าพเจ้าถูกรื้อและถอนออกไปจากข้าพเจ้าเหมือนอย่างเต็นท์ของผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าม้วนชีวิตของข้าพเจ้าเหมือนอย่างคนทอผ้า พระองค์ทรงตัดข้าพเจ้าออกจากหูก จากกลางวันถึงกลางคืนพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงอวสาน ข้าพเจ้าคิดคำนึงจนรุ่งเช้าเหมือนอย่างสิงโต พระองค์ทรงหักกระดูกทั้งหมดของข้าพเจ้าจากกลางวันถึงกลางคืนพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงอวสานข้าพเจ้าร้องเหมือนนกนางแอ่นเหมือนนกกระเรียน ข้าพเจ้าพิราบเหมือนนกพิราบตาของข้าพเจ้าเหนื่อยล้าด้วยการมองขึ้นเบื้องบนข้าแต่องค์เจ้านายข้าพระองค์ถูกบีบบังคับขอทรงเป็นหลักประกันของข้าพระองค์แต่ข้าพเจ้าจะพูดอะไรได้เพราะพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วและพระองค์เองทรงทำเช่นนั้นข้าพเจ้าดำเนินอย่างสงบเสงี่ยมตลอดปีเดือนของข้าพเจ้าเพราะความขมขื่นในใจของข้าพเจ้าข้าแต่องค์เจ้านายมนุษย์ดำรงชีพด้วยสิ่งเหล่านี้ และวิญญาณจิตของข้าพระองค์ก็มีชีวิตด้วยสิ่งทั้งหมดนี้ ขอทรงให้ข้าพระองค์หายดีและให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่นี่แน่เพื่อสวัสดิภาพของข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงมีความขมขื่นอย่างยิ่งแต่พระองค์ทรงฉุดชีวิตของข้าพระองค์ออกจากหลุมของความพินาศเพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงบาปทั้งหมดของข้าพระองค์ไว้ข้างหลังของพระองค์เพราะแดนคนตายขอบพระคุณพระองค์ไม่ได้ความมรณาก็สรรเสริญพระองค์ไม่ได้บรรดาคนที่ลงไปยังหลุมนั้นจะหวังในความซื่อสัตย์ของพระองค์ไม่ได้คนมีชีวิตคนมีชีวิตเขาขอบพระคุณพระองค์เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ทำอยู่ในเวลานี้ บิดาจะบอกบุตรทั้งหลายให้รู้ถึงความซื่อสัตย์ของพระองค์พระยาเวห์จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดและพวกเราจะบรรเลงเพลงด้วยเครื่องสายตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของพวกเราที่พระนิเวศของพระยาเวห์ และอิสยาห์กล่าวว่าให้เอามะเดื่อก้อนมาและแปะไว้ที่พระยอดเพื่อพระองค์จะหายประชวร เฮเซคียาตรัสด้วยว่าอะไรเป็นหมายสำคัญที่ข้าพเจ้าจะขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ อิสยาห์บทที่ 39 การต้อนรับคณะทูตจากกรุงบาบิโลน ในเวลานั้น เมโรดักบาลาดันพระราชโอรสของบาลาดันพระราชาแห่งบาบิโลนทรงส่งพระราชสารและเครื่องบรรณาการมายังเฮเซคียาเพราะพระองค์ทรงได้ยินว่าเฮเซคียาประชวรและทรงแข็งแรงดีแล้วและเฮเซคียาทรงเปรมปรีเพราะเขาเหล่านั้นและทรงให้พวกเขาดูคลังทรัพย์ของพระองค์คือดูเงินทองคำเครื่องเทศน้ำมันหอมและคลังแสงทั้งหมดของพระองค์รวมทั้งทุกอย่างที่มีอยู่ในท้องพระคลังของพระองค์ไม่มีสิ่งใดในพระราชวังหรือในราชอาณาจักรของพระองค์ที่เฮเซคียาไม่ได้ทรงสำแดงแก่เขาทั้งหลาย แล้วผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ก็มาเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาและทูลพระองค์ว่าคนเหล่านี้ทูลอะไรบ้างและพวกที่มาเข้าเฝ้าพระองค์นั้นมาจากไหนเฮเซคียาตรัสว่าพวกเขามาหาเราจากแดนไกลจากกรุงบาบิโลนท่านทูลว่าพวกเขาเห็นอะไรในพระราชวังของพระองค์บ้าง และเฮเซคียาตรัสตอบว่าเขาเห็นทุกอย่างในพระราชวังของเราไม่มีสิ่งใดในพระคลังของเราซึ่งเราไม่ได้สำแดงแก่พวกเขา แล้วอิสยาห์ทูลเฮเซคียาว่าขอทรงฟังพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพ ดูสิ วันเวลากำลังจะมาถึงเมื่อทุกสิ่งที่อยู่ในพระราชวังของเจ้า และทุกสิ่งที่บรรพบุรุษของเจ้าได้สะสมมาจนถึงทุกวันนี้จะต้องถูกเอาไปยังบาบิโลนจะไม่มีสิ่งใดเหลือเลยพระยาเวห์ตรัสดังนี้และบุตรทั้งหลายซึ่งจะถือกำเนิดจากเจ้าซึ่งจะเกิดมาแก่เจ้าจะถูกนำเอาไปและพวกเขาจะเป็นขันทีในพระราชวังของราชาแห่งบาบิโลน แล้วเฮเซคียาตรัสกับอิสยาห์ว่าพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งท่านกล่าวนั้นดีเพราะพระองค์ทรงดำริว่าจะมีสวัสดิภาพและความปลอดภัยในวันเวลาของเรา